ไฮไลท์เลยมาพร้อม gimbal ใช้งานสะดวก
ที่เบื่อมานั่งโซฟาเขาปุ๊บโยนขึ้นไปยังโปรเจคเตอร์ได้ง่ายๆเลย
และอย่างชัด Netflix ก็ลิขสิทธิ์แท้ L1
เสียงโคตรดีดีมากๆกระหึ่มเลยแบบไม่ต้องใช้ soundbar สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับโปรเจคเตอร์ Wanbo Vali 1 เอ๊ะนี่มัน line up ไหนเนี่ยทำไมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ก็ดีไซน์ใหม่หมด เหลือแต่ดีไซน์เก่าเฮ้ยไม่ใช่ คนละหมดกันเอ๊ก็จะเป็นรุ่นท็อป ไม่ใช่ราคาท็อปนะแต่สเปคจัดมาให้ท็อปเลย อย่างแรกเลยแปลกตาไม่เหมือนเดิมสวยมากรีโมทฮะตัวเครื่องนี่ดีไซน์ใหม่ยังเหลืออยู่นะ ตัวนี้นอกจากจะหน้าตาใหม่แล้วเนี่ยข้างในนี่ยกชุดอัปเกรดเรื่องแสงสีเสียงแน่นอน ไฮไลท์แรกเลยตอนซื้อ เอ๊ะทำไมไม่มีโปรแถมขาตั้งมาแล้ว เพราะว่าตัวนี้เขามาพร้อม gimbal เลย เป็นฐานให้ในตัวสามารถหมุนได้กว่า 200 องศาจะแหงนขึ้นดูกับเพดาน หรือว่าจะตั้งแล้วก็ฉายไปกับผนังก็ทำได้ง่ายมากๆ และไอ้บางทีอยากจะตั้งแคมป์แล้วมันสูงไม่พอ อยากจะติดบน tripod ก็สามารถทำได้มีรูสกรู3/4มาให้เหมือนเดิม แล้วความพิเศษของรุ่นนี้ที่ต่างจากตัวอื่นๆเลยอ่ะขอหมุนให้ดูก่อน ปกติแล้วหมุนได้แทบจะรอบตัวเครื่อง 200 องศาอย่างเงี้ย เวลาเสียบสายไฟไปมันจะพันตัวเครื่องหรือเปล่า บอกเลยตัวนี้เฉียบมาก รูปลั๊กไฟอยู่ข้างล่าง เฮ้ย แล้วมันต่อกับตัวเครื่องยังไง ก็มาผ่านตัวฐานนี่แหละ เขาร้อยสายไฟข้างในมาให้เรียบร้อย ไม่มีสายไฟพันไปกับตัวเครื่องและดีไซน์มามินิมอลเรียบหรูเหมือนเดิม ปุ่มเปิดปิดสายแจ็ค 3.5 ใช้ต่อลำโพงหูฟังอะไรอย่างนี้ได้เลย ส่วนรูเล็กๆ นี่ก็จะเป็น IR หรือว่าอินฟราเรดเอาไว้รับสัญญาณจากรีโมทติดตั้งด้านหน้าด้านหลังก็ใช้รีโมทไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็สาย HDMI กับ USB ใครอยากเล่นเกมจอใหญ่ๆสะใจสะใจต้องตัวนี้เลย ส่วน USB ให้มาช่องเดียวจะพอหรือเปล่า แค่ช่องเดียวเรายังไม่ได้ใช้เลย เพราะเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยเราใช้ต่อบลูทูธเอานะ เห็นดีไซน์ใหม่เรียบหรูแบบนี้หนักหรือเปล่าเราถือมาในกล้ามแขนขึ้นไหม Wanbo เขาก็ยังคงคอนเซปต์สายพกพาเหมือนเดิมทั้งตัวนี่ 2.8 กิโลเท่านั้นเอง จะห้อยติดกับเพดานผนังอะไรต่างๆ นี่ก็ไม่มีปัญหาไหนก็ด้านหน้ามาพร้อมกล้องสามารถจับโฟกัสได้ ก็จะเป็น AI ASA 3.0 นั่นเอง ตัวนี้ auto focus ให้ Auto Keystone Correction ก็ปรับสี่เหลี่ยมคางหมูอัตโนมัติ Obstacle Avoidance อันนี้ก็หลบสิ่งกีดขวาง แล้วก็อย่างสุดท้าย Auto Screen Fit มันก็จะฟิตให้เข้ากับฉากอัตโนมัติ ไม่ต้องไปนั่งปรับขนาดขยายเข้าออกเองเลย อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์จากรุ่นก่อนใช่ไหมมาดูในส่วนของรุ่นนี้กันบ้าง อย่างแรกเลยเพิ่มความสว่างเข้ามาตัวนี้ฉายได้ถึง 900 ANSI เลย แล้วก็ไม่ได้แค่สว่างอย่างเดียวปกติ Contrast เนี่ยจะอยู่ที่ 2,000 2,500 ต่อ 1 แต่ตัวนี้มาถึง 3,000 เลย ก็จะได้ช่วงสีเยอะขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะความสว่างกับมืดเนี่ย แล้วตั้งแต่รุ่น 2 รุ่นที่แล้วจนถึงรุ่นนี้เขาเปลี่ยนมาใช้เป็น Android 11 แล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น OS ของ Wanbo เอง ซึ่งตัวนี้ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันจาก Google Play Store ได้กว่า 7,000 แอป แน่นอนบ้านเราก็มีหมดสตรีมวิดีโอผ่าน Netflix YouTube Disney Plus ข่าวสารต่างๆ True ID TV ก็จะเหมือนกับการใช้งานทีวีเครื่องหนึ่งนี่แหละ ใครสมัคร Netflix ไว้ 1080p เอ่ย 4K เอ่ยก็สามารถฉายได้ตัวนี้ ส่วนภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็น 1080p Full HD คมๆอยู่แล้ว ส่วนตัว Netflix เนี่ยก็รองรับ DRM YYL1
ส่วนนี่เลย Venom footage ที่เอามาฉายก็จะผ่าน Netflix นั่นเอง รอบนี้ชิปตัวประมวลผลค่อนข้างแรงเลย จะโหลดแอปดู stream อะไรต่างๆ นี่ไม่มีกระตุก
นอกจากความสว่างที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ภาพสวยเหมือนเดิมเลย รอบนี้มีเพิ่ม contrast ขึ้นมาด้วย โซนที่สว่างจ้าเลยกับมืดสนิทก็จะทำได้ดีขึ้น แล้วก็อีกไฮไลท์เลยที่ต่างจากรุ่นอื่นก็จะเป็นลำโพง Full Range 6 วัตต์ 2 ตัว เสียงโคตรดีดีมากๆกระหึ่มเลยแบบไม่ต้องใช้soundbar ใช้ดูหนังนี่โคตรฟิน ก็ช่องเสียงใหญ่ถึง 500 cc ให้ความกระหึ่มเหมือนอยู่ในโรงพร้อมระบบ DSP Digital Power Amplifier ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยขยายเสียงนั่นเอง
Again this time, it's been a while. Yeah, yo.
กลับมาที่ตัวเครื่องหน่อยไม่ใช่แค่ดีไซน์ใหม่ รวมถึงรีโมทก็ดีไซน์ใหม่อันเล็กมินิมอลแต่ใช้งานง่ายขึ้น ปุ่มขาวๆอันเล็กน่ารักตัวนี้ก็รองรับ Google Assistant สามารถพูดคุยหรือว่าสั่ง smart home จะดูคอนเทนต์อะไรต่างๆ ก็บอกผ่านตัว Smart TV ได้เลย เอ๊ะ Smart Projector แล้ว รวมถึงน้องๆเนี่ยยุคใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เขาก็ดูมือถือหรือว่าดูคอนเทนต์แล้วเอ๊ะบางทีเบื่อมานั่งโซฟาเขาปุ๊บโยนขึ้นไปยังโปรเจคเตอร์ได้ง่ายๆเลยเหมือนกับโยนขึ้นไปบนทีวีนี่แหละก็ผ่าน Chromecast นั่นเอง ตัวนี้ก็สามารถ cast ไปได้แบบรวดเร็วเลย แล้วไม่มีกระตุกไม่มีชะงักก็รองรับ 5G หรือจะ cast หน้าจอไม่ว่าจะทั้ง Android หรือว่า iOS ก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมและเดี๋ยวนี้มือถือใหม่ๆนี่เขามาพร้อม screen share ตัวนี้ก็เหมือนกันไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรเพิ่มเติม แค่ใช้ Wi-Fi เดียวกันก็เชื่อมต่อได้ง่ายๆ เป็นอีกไฮไลท์เล็กๆ น้อยๆเลย เห็นตัวใหญ่ดีไซน์ใหม่ เขามาพร้อมกับพัดลมหรือว่าระบบระบายความร้อน อันใหญ่ที่สุดของแบรนด์ Wanbo เลยนะ แล้วก็เปลี่ยนระบบลม flow ใหม่ด้วยปกติเราใช้โปรเจคเตอร์เราก็จะวางติดผนังด้านหลังแอร์ก็จะ flow เข้าข้างหน้าออกข้างหลังอะไรอย่างนี้ บางทีวางไว้ติดผนังด้านหลัง ลมร้อนไม่รู้จะไปทางไหนเลย แต่ตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะครับผมลมเข้าจากด้านข้างแล้วก็ออกจากด้านข้าง ก็จะช่วยเรื่องลม flow เครื่องไม่ร้อนและเห็นพัดลมตัวใหญ่ที่สุดอย่างนี้จะเสียงดังหรือเปล่า ก็จะดังแค่ 28 เดซิเบลเท่านั้นเอง ถือว่าเบาเลยนะ
ตอนใช้งานจริงเราก็ไม่ได้เล่นในห้องแอร์เนาะก็ไม่ได้มีเสียงพัดลมระบายความร้อนดังมาให้กวนใจเลย พูดถึงการใช้งานตัวนี้เราก็สามารถปรับความละเอียดเองได้อีกทีหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าที่เขาเซตให้อัตโนมัติไม่พอใจนี่ก็สามารถมา manual focus เองได้ผ่านตัวรีโมทเลย แต่ใช้งานจริงบางทีมันก็มีที่โฟกัสไม่ตรงบ้างเราก็แค่เขย่าตัวเครื่องมันก็จะ auto focus ใหม่ให้เอง
ส่วนใครที่อยากจะตั้งเอียงๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้ 30 องศา แล้วก็ปรับซ้ายขวาเนี่ยได้ 30 องศาเหมือนกัน คือปรับให้มันเบี้ยวจากฐานที่เราตั้งแล้วนะ ไม่ใช่ตัวนี้มันขึ้นลงได้แค่ 30 องศานะ คือตัวนี้มันไปได้รอบทิศทางอยู่แล้วนี่ชิวๆ200 กว่าองศาเลย
ในส่วนของขนาดภาพก็จะขึ้นอยู่กับระยะที่เราวางโปรเจคเตอร์เลยนะ แต่ไปได้สูงสุดเนี่ย 180 นิ้วเลยคือโคตรกว้าง ตั้งไกลๆแล้วอยากได้ภาพเล็กลงก็สามารถซูมเข้าด้วยโปรแกรมได้เหมือนกัน
ดีไซน์ใหม่หรูหราขนาดนี้ เป็นแบบโปรเจคเตอร์จริงจังเลย จัดเต็มสเปคเพิ่มความสว่าง contrast ratio เสียงแน่นเบสหนักลำโพงดังกระหึ่มขึ้น แล้วราคาจะแรงด้วยหรือเปล่ากี่หมื่นกันเนี่ย ซึ่งตัวนี้ต่ำหมื่นใส่โค้ดไปส่วนราคาก็ 8-9 พันแล้วแต่โปรโมชั่นแล้วแต่ช่วงเลยนะ โอเคแล้วนี่ก็เป็น Wanbo Vali 1 รุ่นล่าสุดสเปคจัดเต็มราคาโคตรคุ้ม ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย